สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เย้ไปเลยลุยโลด โอ้เยี่ยม เยี่ยมนี่อะไรเลย อะไรวะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อเกราะเต็ม กระสุนเนี่ยมีไหม ได้เดียวเอง ลูกซอง มันดูมีอะไรให้ทำเยอะดีนะ ว่าไหม เปิดได้ก็จริงแต่ว่าเอาเหอะเอานี่ดีกว่า อ่ะ ยิงเหรอ
Warning. Core temperature rising.
เอาบอกว่า อุณหภูมิขึ้น ก่อนปืนทีกูได้มา โอ้โห โอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหแรงแรงมาดิมาดิมาดิมา อุ้ยเกาะเกราะเกราะ เฮ้ยไอ้ที่นี่แข็งแรงขนาดนั้นเหรอเนี่ย มาดิ มา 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 โอ้ อยู่ใกล้เกิน นี่มา75แม็กเต็ม ไป มาหมดแล้ว
Warning. Core temperature rising.
ชิบหายแล้ว แม่งเล่น2ต่อ โอ้แรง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  นั่นแหละ เยี่ยม แยบยนต์ ชิด รุนแรงโอ้โหกูตายเลย no โอ้โห ว่าผมต้องใช้ปืนทีแล้วแหละ <laughs> สภาพนี้ ต้องเดินตระเวนดูครับต้องเดินตระเวนดู ปืนทีอยู่ไหนอะไรอย่างงี้ ส่วนนี้ เดี๋ยวก่อน ลูกซองโอเคครบ ไป พร้อมพร้อมยังพร้อมเนาะ พร้อมเนาะ
Warning. Core temperature rising.
นั่นแหละหมด ซองแตด ซองแตด โว้ว นี่นี่นี่สุดยอดนี่มาดิ มามา มามา อยู่ใกล้ๆนี่ลูกซองแตก สุดยอดครับขอบอก มา มีโดดเร็วด้วยมา มา นี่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 โว้ ตัวขาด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 เขาบอก ขาดเขาบอกเขาบอกขาดขาด ขาดอุ๊ยแม่งเล่นแรงเล่นแรงเหรอแรงนะมึงนะแรงนะ หมดยังหมดยัง มาดิ นี่ พื้นที่ยังอยู่พื้นที่ยังอยู่ เวนเอ้ย อีกคนนึงนี่ เกลียดมึงจริงเลย ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นแรงเหรอ มานี่ นี่มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ นี่พอดีเป๊ะ Come on come on come on เดี๋ยวก่อนนะ เผื่อยิงโดนนี่ <laughs> ได้เรื่องอีกเหมือนเดิม หมดเดี๋ยวเชนซอ เดี๋ยวเชนซอเดี๋ยวเชนซอมา มาดิ นั่นแหละ ตายยากตายเย็นมึงเนี่ย ปึ๊บ หมดยัง เยอะเยอะเยอะแยะจริงมึงเนี่ย เยอะเยอะได้เยอะดี พวกหา ข้างล่างก็มีว่ะ โอ้โห สวัสดีหนูหนู พวกนี้มันควายนะฮะ หมด มาดิครับ มาดิ โลแอมโมโลแอมโม หมด มา นี่
Warning. Core temperature rising.
เอา ซะหน่อย เอาเฮ้ยหายตัวได้เหรอ โอเค มา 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 โอเค นั่นแหละ มีอีกไหม มา มา มาเยอะๆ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  อันนี้แข็งแรงนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ตายมึงเอ้ย ให้ตายเถอะโรบิน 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 รุนแรงรุนแรง ไป แน่ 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 ไม่มี เอ๊ะ ผมรู้สึก โอ้โห หวัดดี ไอ้หนู หวัดดี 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 อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ช่วยสงเคราะห์ โอเค ลูกซองกูเหลือเพียบเลย อีกรอบหนึ่งครับ เยี่ยม ระวังติดบั๊กแล้วกัน เครียดเลย เครียดเลย อุ๊ย เยี่ยมเลย ปืน TBM TDB TBM Stand by TBM is offline เยี่ยม นั่นแหละ นั่นแหละ ยิงมา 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 เออ ยิงอีกทีนึง นั่นแหละ อีกดอกนึง ยากจังเลยนะมึงน่ะ นะ ประหยัดกระสุนกว่า
Warning. Core temperature reaching critical levels.
มีอีก มีอีก ว้าว I know who you are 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 พื้นที่จัดการ นั่นแหละ ราบเป็นหน้ากล่อง กูละเกียดที่นี่จังเลย กูเกลียดมึง กูเกลียดมึงยังเลย มานี่ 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 ไอ้ปลาหมึก รูปร่างเหมือนปลาหมึกมาก หมด เขาบอก ใครมันแดกวะ รอเกาะแป๊บรอเกาะแป๊บ หมดยัง ตายยากตายเย็นจริงเว้ย โอเคเอาเกราะเอาเกราะเฉยเอาเกราะกูเอาเกราะกูจะเอาเกราะ มีกระสุน drop กระสุน drop มีเกราะ35ให้20มึงให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยแรงไอ้นี่ มา สวยงาม มีอีกหนึ่งครับตอนนี้เหลือหนึ่ง เจ็บปะเนี่ย แวบ แวบ โอเค ผมว่า music นี้อันตรายครับเพราะงั้น audio เฮ้ย music master อ๋อ9เลยวะว่าเยอะเกิน3พอละ ผมไม่ได้เสียง music ครับ <laughs> แม่ง ติดลิขสิทธิ์มานี่เฮี้ยเลย ขอบอก เฮี้ยแบบเฮี้ยจริงๆครับ <laughs> เย้ มีนี่ ไป20มีให้เยอะนี่หว่า อ่ะ50 เมตรฝั่งนู้นข้างล่างแน่เลยเอาตรงนี้ตรงนี้
Meltdown in progress.
Meltdown in progress แล้วมันก็จะเริ่มมาครับเป็นล็อตสุดท้ายครับ Weapon Upgrade Gain อยู่ไหนเนี่ย โหโอ้โห สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย หวัดดี หวัดดี มา ตัวใหญ่ ตายเฉย ตัวเดียวเองเหรอ มาน้อยจังวะ ไป น่าจะฝั่งนี้นะสีเขียวๆเนี่ย โอ้ โอ้กอด ต้องเข้าไปดูข้างในแล้วแหละว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะช่วยเราสามารถไปนู่นได้ เช็คให้ดี หมด หมด โอเค โอ้ นี่ตรงนี้เหรอ ไม่ไปไม่ได้ อันนั้นเหรอ มันไม่ได้บอกให้เราไปทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ นี่หลีกเลี่ยง ไม่รู้อ่ะ หมดทางตันละ หมดจริง ปึ๊บ เอา ปึ๊บ โอเค เขียวๆเนี่ย นี่แหละ มันต่อฝั่งนู้นอะ มันมีให้กดอะไรปะวะ เออ เหมือนมันต่อหากัน ไม่ได้ให้กดอะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย ลองไปดูแล้วกัน เขียวก็เขียว มันขึ้นสีเขียวให้ขนาดนั้น มันก็น่าจะแบบใบ้ๆให้บ้างแหละ ต่อไปนู่น ต่อไปตรงนี้ ตรงนี้ กดไลค์ไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้เลย ไม่ใช่กดไลค์ ไลค์ ไม่ใช่ไลค์ กูจะไปยังไงนี้ มันต้องมีให้กดสักอย่างอะแต่ผมไม่รู้ ตัวเนี้ยให้ทำอะไรวะ ไม่มีอะไรให้กดเลย เจ้าจอร์ด เล่นเกมนี้เยอะๆนี่เป็นได้นะ <laughs> ออฟไลน์ ฮัลโหล ฮัลโหล ไปบ่ได้เลย ไปไหนไม่ได้อ่ะ เอ้า ทางที่เราไปนี่หว่า มันก็ทางเดิมๆทั้งนั้นเลย The map กรณี to you เนี่ย เขียวๆ มันขึ้นสีเขียวให้อ่ะ มันเขียวมาจากตรงไหนอ่ะ นะ เอ๊ะ ข้างล่างเหรอ น่าสนใจนะ ซ้ายมือนี้น่าสนใจ มาก <laughs> เนี่ยนะเข้าไปมาก อ่ะยังไม่เคยเข้าไป ไม่ใช่อีกคนละทาง จากข้างหลังนู่น ข้างหน้าผมเหรอ เดี๋ยวก่อน ชี้ทางก่อนตรงนี้ ข้างหน้าเราอยู่ตรงนี้ ข้างหน้าเราจะไปไม่ได้คือตรงนี้ มันไม่มีทางเชื่อมเลย มันมี the only one มีข้างบนเล็กน้อย ที่ไปได้ จากฝั่งขวา เขาบอกว่าข้างบนไปได้ ข้างบนไปได้ให้ดูไลฟ์อยู่นะครับ ข้ามได้เลย ปึ๊บข้ามได้ไงวะไลฟ์ไอ้บ้า เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ๋อไม่ ก็คืออันนี้แหละ เนี่ยมันกดอะไรไม่ได้เอ้ยเอาเข้าลงไม่ได้อีก แล้วโหลด ต้องไม่เปิดคลิปดู Close the wall ปิดกำแพงเอ้ย close the well close the well ปิดตรงไหนวะ ปิดตรงไหนเนี่ยลูก มันปิดตรงไหนอะ ปิดไม่เป็น หาวิธีอยู่ ข้างล่างก็ไม่มีข้างบนก็ไม่มี ต้องหาเป็นระเบียบปะจะได้แบบ รู้นั่นรู้นี่ นี่คืออะไรวะ ไม่มีอะไรเลย <coughs> ข้างล่างนี้แล้วโหลด ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรป้ายให้เลย คืออะไรวะ บางอันมันก็น่ากดนะฮะ จริงๆ ไอ้หลอดเนี่ย สายยิงไปก็ไม่มีอะไร ล่าเหมือนให้กูมันทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วนะ Close the wall พยาบาล ฮัลโหล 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 ทางเนี้ยน่าใช่ เราอยู่ตรงนี้ อยู่ชั้นล่างซึ่งข้างล่างไม่ต่ออะไรเลย เนี่ยอยู่นี้ครับตอนนี้ ต้องไปจุดข้างหลังนี้ หมาย N เนี่ยคืออะไรวะ Objective คือตัวนี้ แล้ว Objective ตอนนี้ไม่มีเลย เอ้าไงดี ข้างหลังเรา ต่อยแม่งหมดอ่ะมาดิ มา พร้อมต่อยหมด เอ้ย ทางเนี้ยสงสัยที่สุดอะ เวน ไปไม่ได้ โดนตึงเขียวโดนตึงส้มไว้ โอ้ยเวน คิดไม่ออกว่ะ คิดไม่ออกจีจี เฮ้ย ยังมีอารมณ์เก็บกระสุนอีกไง โอ้ เดินให้ว่อนก่อน เดินให้ว่อนก่อน เผื่อเจออะไรเด็ดๆ ไม่เด็ด ไม่เด็ด ไม่มีอะไรเด็ดเลยขึ้นข้างบน อ้อมจากขวาไปซ้าย ไม่มีอะไรเด็ดเลย เฉยเฉย เฉยมาก คือไอเนี่ยน่าเข้า อยากเข้ามากแต่ทำไงอะ ต้องไปเก็บอะไรที่ไหนยังไงอย่างไร เอ๊ะเอาไหม เนี่ยมันก็ครบแล้วอะ มันหมดแล้วอะ มันบอกแอค ไอตัวจะเข้าอะมันออฟไลน์ ก็เลยไปไหนไม่ได้ ก็กลับมาที่เดิมนะ พระเจ้าไม่อยากใช้ตัวช่วย YouTube มันเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยนะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากเขาบอก โอเคได้ ได้ ได้ สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเอง ที่ด่านอะไรนะ Doom เกม Doom Close Close โชว์โค้ดอะไรนะ Close the well ให้ดูพร้อมกันเลยอ่ะ อืม อืม อ่ะเขาอยู่ขั้นตอนเดียวกันกับเราหรือเปล่า แต่เหมือนเขาใช้อย่างอื่นเล่นเปล่าวะ เหมือนกันเลย ทำไมมันดูมีเสียงหัวใจเต้นด้วยของเขาอะ <coughs> นี่ ยังมีอยู่ของเขาไว้นั่นอยู่เลย หรือเป็นบั๊กเกมผมวะ เป็นบั๊กเกมป่าวะ แป๊บนึงนะ เขาก็ทำเหมือนเราทุกอย่าง มันเป็นบั๊กเกมเนี่ยเลยฮะ แต่ว่าถึงเขายิงตรงเนี้ย เขาก็ขึ้นข้างบน forward เขากดตรงนี้ได้แต่เรากดไม่ได้ ผม restart checkpoint นะ โหลด checkpoint Vega Central Processing มีส่วนครับมีส่วน มันน่าจะ bug มันน่าจะเป็นเกม bug <coughs> เกมมันน่าจะ bug ไอ้เหี้ยโคตรโห โอ้โหเหมือนกูเริ่มใหม่ทุกอย่างอะครับงั้นผมจบตอนเลยนะ